สวัสดีครับ ช่องทักทายดาวครับ คลิปนี้จะเสนอลัคนาราศีพฤษภนะครับ เป็นการทักทายดาวจรของเดือนมิถุนายนนะครับ ในเดือนมิถุนาเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่มิถุนในวันที่10นะฮะนี่ก็ปาวันที่5แล้วก็ขอย้ายพุธจากพฤษภมาอยู่ที่มิถุนแล้วก็ทายทั้งเดือนเลยนะครับ ลัคนาราศีพฤษภดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์ครับ นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ นะฮะท่านมาเป็นเจ้าเรือนนะอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับนะฮะเหมือนกับในช่วง เดือนมิถุนายนเนี่ย นะครับ ฉันเป็นเกษตราธิบดีนะครับ แต่ฉันก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะเหมือนกับ ใน1ปีอ่ะฉันโคจรรอบจากเลยกว่าจะมาถึงบ้าน ว่าจะแวะมาพักผ่อนให้สบายกายสบายใจซะหน่อยนะฮะ ครั้งนี้ไม่ค่อยสบายกายไม่ค่อยสบายใจหรือบางที อาจจะทายว่าสบายใจมากเลยที่เธออยู่แถวนี้นะอย่างนี้ก็ได้ครับนะอย่างนี้ก็ได้ครับทำไมถึงทายอย่างนั้น นะเพราะว่าที่มาอยู่เนี่ยอาทิตย์กับพฤหัสเนี่ย เราต้องดูก่อน พระอาทิตย์พระฤหัสมากวน หรือมาอวยพรอะไรไหมนั่นเราต้องตีความอย่างนี้ก่อนอันดับแรกนะฮะ ก่อนอื่นดาวศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวคุณแล้ว นะครับ เขายังมาจากราศีตุลนะครับ พบอริ อริแปลว่าอะไรฮะอริ แปลว่าปัญหาก็ได้ครับ อุปสรรคก็ได้ ภาระหนี้สินก็ได้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นั่นอรินี่คืออรินะฮะพออริมาอยู่อย่างนี้นะฮะ ถ้าดาวศุกร์คุณดีพอเอ๊ะ ลัคนาเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ้าว ไงเป็นอย่างนั้นล่ะ นะครับฉะไหนเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ไม่ทายดีไปเลยอ่ะอ้าวหรือร้ายก็ไม่ทายร้ายไปเลยอ่ะ ไม่ได้ครับทำไมถึงไม่ได้ จะให้พฤษภทุกคนเหมือนกันเอ้ยมันไม่ได้หรอกนะ จริงดาวจรเหมือนกันแต่บริบทที่คุณกลับมาเนี่ยนี่คุณเดินเข้ามาบ้านคุณเนี่ย เข้ามายังไงอ่ะ บาดเจ็บแล้วเข้ามาหรือว่าหลั่นล้าแล้วเข้ามาก็อีกเรื่องหนึ่งใครตอบได้ ท่านทักษาตอบได้ครับ นะฮะต้องไปถามท่านทักษาหน่อยนะฮะท่านทักษาครับทักษาเจ้าขา ศุกร์ฉันเป็นอะไรในช่วงนี้นานต้องดูบริบทดาวศุกร์ก่อนครับ นะฮะทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับ บริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะฮะกาลกินีนะฮะ ถ้าเป็นทักษะทั่วๆไปบริวารอายุเดชศรีอะไรพวกนี้ อยู่ในกลุ่มที่ดีอันอย่างนี้พอไหว หากพระศุกร์เป็นหนึ่งก็คือกาลกินี1 ใน 8เชียวนะยากนะไม่ได้ตกแหน่ต้อง1 ใน 8เนี่ยนะ1 ใน 8 ปีคือ1ก็คือ1ก็คือ1ปีอ่ะ1 ใน 8 ปีกว่าจะเป็นทักษาการกินีได้ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย แต่ก็เป็นได้สำหรับบางคนเห็นหรือยังพฤษภเหมือนกันยังไม่เหมือนแล้ว รายละเอียดไม่เหมือนแล้ว พอไม่เหมือนกัน หากทักษะดีเรามาคุยเหรียญมี2ด้านผมฉายหนังทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับงานนี้นะฮะดูซิคุณเป็นอย่างไร ย้อนกลับไปนิดนึงแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยทักษะมันเป็นยังไง <laughs> ฉันไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรฮะอยากรู้ไหมล่ะถ้าอยากรู้ท้ายคลิป มี pop-up เด้งขึ้นมา การหาทักษะ ไปดูสิ ไปเรียนรู้แป๊บหนึ่งไม่นานหรอกครับอึดใจฮะเดี๋ยวคุณก็รู้ว่า ศุกร์ตรงนี้มาอย่างไรและไม่ใช่ว่าคุณจะรู้แค่ดาวศุกร์ด้วยคุณรู้ทุกองค์เลย นะครับ ว่าใคร มาดี ใครมาร้ายแล้วคุณจะฟังคลิปผมอ๋ออาจจะย้อนกลับมาฟังคลิปใหม่ทีอ๋อตอนนี้ดาวไหนฉันดีดาวไหนฉันเสียล่ะอย่างนี้เป็นต้น นะฮะอ่ะเรามาลองกันเหรียญสองด้านทายดีก่อน ขณะที่ดาวศุกร์กลับมาบ้านกลับมาอย่าง สบายใจอ่ะสมมุติเป็นสิริมงคลเงี้ยโอ้โห เด่นเลยอ่ะเด่นเลยอ่ะเป็นสีเงี้ยสิริมงคลเด่นเลยอ่ะเข้ามาบ้าน เกิดความดีงามเขาแล้วเกิดความดีงามกับตัวฉันละทีนี้ลัคนาฉันอยู่นี่นี่ฉันเข้ามาบ้านนี่พาความงาม กลับมาบ้านพาความดีงามกลับมาด้วย ยังไม่ใช่ตัวเองด้วยนะตัวเองดีงามไม่ว่า ถึงจะมีอริเหอะ ถึงจะมีอริเถอะแต่ถ้าฉันดีพออริก็อริเถอะปัญหาก็ปัญหาเหอะฉันแก้ได้ฉันไม่กลัวหรอก นะ หากเป็นกาลีเอาเดือดร้อนสิ <laughs> เดือดร้อนสิมีแต่เรื่องเดือดร้อนละตอนนี้อย่างนี้ได้ทีนี้ศุกร์เจอใครศุกร์เจออาทิตย์ก่อน อาทิตย์เป็นใคร1 2 3 4ภพที่4คือปุตตะ ปุตตะแปลว่าเอ้ยไม่ใช่ฮะ1 2 3 4พันธุครับ พันธุแปลว่าอะไร พันธุแปลว่า ถ้าเป็นหลักทรัพย์นะบ้านที่ดินยานยนต์อันนี้หลักทรัพย์อาคารโรงเรือนนั่นแหละเป็นหลักทรัพย์อะ หรือถ้าเป็นบุคคลล่ะ บุคคลก็จะเป็นพ่อแม่ครับญาติผู้ใหญ่ครับ คนในครอบครัวพี่น้องคนในครอบครัวคุณอะ คนในครอบครัวคุณทั้งหมดอะ พันธุ นะหากเป็นสิริมงคลเฮ้ยพันธุดีเฮ้ยมีความยินดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพ่อแม่ญาติพี่น้องคนในครอบครัวฉันไหมนั่น ทรัพย์สินฉันก็ดีงามด้วยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นใช่ครับบ้านที่ดินยานยนต์เกิดความดีงามอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว นะอ้าวทำไมดีล่ะ เฮ้ยกลับมาถึงบ้านตึง ในเดือนมิถุนายน หากไม่ดีทักษะตัวเองไม่ดี อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับ คือคนในครอบครัวมีเรื่องวุ่นวายให้คุณกระทำละก็ได้หรือเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์ มีเรื่องติดขัดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาทั่วๆไปอ้าวฉันต้องซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรก็ได้หรือ อันเลียนไปว่าภาระหนี้สินด้วยสิเฮ้ย ไอ้ภาระหนี้ที่เกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์เฮ้ยมันเกิดเรื่องวุ่นวายซะแล้วสิ อันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะยังมีพระรหัสอีก พระรหัสเป็นอะไรครับ ลัคนาราศีพฤษภพระรหัสคุณมาจากราศีมีนภพราภะราภะแปลว่าอะไรราภะแปลว่าลาภผล ลาภผลมาทับลักนะ ถ้ามาอย่างดีงามแสดงว่าจะมีลาภผล อาจจะมีลาภผลเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ก็ได้อาจจะมีลาภผลโดยมีคนในครอบครัวนำลาภนำผลอะไรบางอย่าง มาสู่ตนก็ได้ อันนี้คือทายดีเห็นไหมทายดีทายร้ายเนี่ยเห็นปะเหมือนกันไหม ลัคนาราศีพฤษภเหมือนกันหรือยังไม่เหมือนแล้วใช่ไหม นี่แค่วางทักษะนะ ยังมีดาวเดิมอีกซึ่งตรงเนี้ยเอามาฉายไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ของใครเป็นของใครอยู่ยังไงก็ไม่รู้อันนี้เราก็ลงไม่ได้ <laughs> รายละเอียดเยอะเกินไปฮะลงไม่ได้เพราะว่าแต่ละคน มีดาวดวงสองดวงโอ้โหเยอะแยะแล้วแต่คนบางคนก็ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหมใช่ไหม ตรงเนี้ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เรามาทายดาวจรเราก็ คุยแบบจรๆนี่แหละ เอาดาวจรไปที่ตั้งนี่แหละแต่มันไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะขอบอกก่อน นะครับเพราะโจทย์ไม่ครบ แต่อย่างน้อยก็ได้โยนหินถามทางกันบ้างแหละ อ่ะก็ยังดีนะก็ยังดีนะฮะเกิดความงอกเงยลาภะงอกเงยด้วยลาภะแปลว่าลาภผลลาภะแปลว่างอกเงย นะ ไอ้บ้านที่ดินยานยนต์มีความว่างอกเงยขึ้นมา อาจจะได้บ้านใหม่ที่ดินใหม่ยานยนต์ใหม่ อันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะคนในครอบครัวให้อะไรดีๆแก่เราหรือ ได้รับข่าวดีจากคนในครอบครัวอันนี้ก็ถ่ายได้ นะครับ และพระรหัสเนี่ยนอกจากมาจากราศีมีนมาจากธนูด้วย ธนูเป็นใครล่ะนะฮะ ธนูเนี่ยเขามาจากภพเรือนของ มรณะ มรณะแปลว่าจากไป มรณะเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับ มรณะมันแปลว่ามรดกก็ได้นะ หรือ ของเก่าๆเนี่ยมรณะทั้งนั้นนะของเก่าๆก็มรณะ นะครับ มาอยู่อย่างนี้ในส่วนทายดีนะฮะในส่วนทายดีนะฮะ อาจจะได้รับมรดกเป็นบ้านที่ดินยานยนต์อันนี้ก็ทายได้ นะฮะอาจจะได้รับมรดกจาก คือคนในครอบครัวมีมรดกตกทอดอะไรบางอย่างถึงฉัน อันนี้ก็ทายได้ นะฮะหรือ เรื่องเก่าๆที่ฉันทำไว้ มันเกิดลาภเกิดผลแล้วนะอันนี้ก็ทายได้ นะครับ ในส่วนร้ายล่ะ อริก็อยู่มรณะก็อยู่ นะฮะ อาจมีเหตุ เดินทางไกลในช่วงนี้ นะฮะ เดินทางไกลเนี่ย ทายดีได้ทายร้ายเป็นฮะ ในส่วนดีก็ยังทายว่าเดินทางไกลอาจจะต้องเรียกว่าไปพักแรมในที่ไกลๆแล้วเกิดคุณงามความดีอะไรบางอย่างก็ทายได้หรือถ้าทายร้าย ต้องเดินทางไปพักแรมต่างถิ่นแดนไกลเพื่ออะไรฮะเพื่อแก้ปัญหาเรื่องแย่ๆอะไรบางอย่างอันนี้ก็ทายได้ นะครับ หรือ มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ อยู่คู่กับ พันธุ นะฮะ เกณฑ์นี้ซ่อมบ้านซ่อมรถก็ได้ครับอยู่ๆกับหลังคารั่วน้ำไม่ไหลไฟดับอะไรก็ไม่รู้ ซ่อมรถอะไรเงี้ยรถเป็นนู่นเป็นนี่ต้องไปซ่อมอันนี้ก็ทายได้ในส่วนเสียนะฮะ หรือจะบอกว่า มรดกตกทอดที่เข้ามาเนี่ย มันมีปัญหาแล้วนะ อันนี้ก็ทายได้ครับ หรือ มรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ นะอริก็อยู่ด้วยนี่นะฮะ ตรงเนี้ยมีมรณะเข้ามาเนี่ย คุณเองเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ดูแลเองอยู่แล้วล่ะตัวฉันเจ็บอ่ะใช่ไหมตัวฉันป่วยอ่ะ หรือ ญาติผู้ใหญ่ หรือคนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยและเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวฉันมีส่วนร่วมอย่าง 100% เลยนะฉันอยู่ตรงนี้ด้วยฉันเป็นแม่งานก็ได้อ่ะบางทีไอ้ความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในครอบครัวฉันนะฉันต้องเป็นแม่งานในการรักษาอันนี้ก็ทายได้ครับ นะอันนี้ก็ทายได้ครับ แต่อย่างไรเสีย ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ฉันทำไมฮะฉันแข็งแรงดีฮะการเงินฉันในช่วงนี้นี่หรือ จะบอกว่า ไอ้ส่วนดีที่ทายมาเมื่อสักครู่อ่ะ มันทำให้เงินให้ทองฉันได้มั่นคงดีอันนี้ก็ทายได้ในส่วนเสีย ฉันอาจจะต้องใช้เงินใช้ทองแต่ ตรงนี้ไม่ค่อยทายน่ากลัวเท่าไหร่เพราะอะไรฮะ การเงินคุณเข้มแข็งดี นะการเงินคุณเข้มแข็งดีเหมือนกับ อย่างไรเสียฉันก็มีเงินมีทองในการใช้จ่ายในครั้งนี้แหละ หรือฉันได้เงินได้ทองจากส่วนดีที่ฉันได้ตรงนี้ ก็ทายได้ ในเดือนมิถุนายนนะลัคนาราศีพฤษภเนี่ย การเงินคุณอะ ไม่ค่อยน่าวิตกหรอกครับ จริง จริงนะฮะส่วนใหญ่ๆไม่ค่อยน่าวิตก แต่มันจะมีชนกลุ่มน้อยอยู่ไม่กี่คนฮะ ไปดูเลยนะทักษะที่ผมแนะนำให้อ่ะท้ายคลิปอ่ะ นะฮะท้ายคลิปนี่เป็น pop-up นะไม่ใช่ว่าท้ายคลิปจะมีการบรรยายนะไม่ใช่ฮะท้ายคลิปมี pop-up เด้งขึ้นมาต้องกดไปดูนะครับต้องกดไปดูนะฮะเพราะว่าคลิปมันจะยาวนิดนึงนะร่วมครึ่งชั่วโมงได้นะ หากพระพุธ ที่เป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ย เกิดตกทักษะเสียหายเช่น การกินี อันนี้ทายว่าไงอันนี้ก็ต้องทายว่า เดือดร้อนทางการเงินแหละ นะครับ หากตกถึงจะเป็นเกษตราธิบดีแต่ทักษะฉันเป็นกาลีขึ้นมา เดือดร้อนทางการเงินครับ หรือต่อให้มีมรดกตกทอดอะไรมา มีเหตุให้เสีย จะได้มาต้องมีเหตุเสียเงินก่อนอะ อย่างนี้ก็ทายได้ครับถึงตรงนี้จะดีแต่ถ้าพระพุธเป็นกาลกินีขึ้นมา มีเหตุเสียหายทางการเงินร่วมนะถึงจะได้อะไรก็ต้องเสียหายทางการเงินร่วมหรือว่าต้องเอาเงินจ่ายกับอะไรบางอย่าง แล้วถึงจะได้คุณงามความดีนั้นคืนมา อันนี้ก็ถ่ายได้แต่ถ้าทักษะไม่ดีทักษะดีเนี่ยนะฮะ ทักษะดีเนี่ย อันนี้ก็สบายใจได้ครับ สบายใจอย่างไร แข็งแกร่งดีครับในเดือนมิถุนายนลัคนาราศีพฤษภการเงินคุณแข็งแกร่งดีครับถือว่าดีครับถือว่าดี นะฮะยกเว้นทักษะเสียอันนั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงซึ่งมันจะมีคนบางกลุ่มที่ทักษะเขาต้องเสียครับ ทักษะนี่มันหมุนไปทั่วฮะรับรองฮะบางคนทักษะดีเดือดร้อนยังไงฉันเอาอยู่นี่ทักษะดี ทักษะไม่ดีถึงฉันจะได้โชคฉันก็มีเหตุเสียตังค์ในโชคนี้ด้วยเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะทีนี้เรามาดูอังคารกันนิดนึง อังคารเป็นอย่างไร อังคารเป็นเจ้าเรือนที่ราศีเมษภพวินาสนะวินาสนะแปลว่าอะไรวินาสนะมันแปลว่าวินาศนี่แหละตรงๆก่อนเลยวินาศสันตโลนี่แหละนะฮะ เสียหายใช่ไหมเสียหายนะครับ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ด้วย ค่อยยังชั่วหน่อยนะค่อยยังชั่วหน่อยนะไม่มีใครอยู่ด้วย แต่อังคารก็ไม่ได้เป็นวินาสนะอย่างเดียวนะฮะอังคารมาจากพิจิกด้วยนะฮะพิจิกคือเจ้าเรือนอะไรฮะ พิจิกคือเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าอะไรปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานี่คือ ปัตตนินะฮะ ไม่อยู่ในวินาศนั่น นะฮะ บางทีในเดือนมิถุนายนจุดเสียตรงนี้อาจจะเป็นอังคารนี้ก็ได้ครับ นะฮะระวังมีปัญหากับคู่ครองก็ได้ครับระวังมีปัญหากับ คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าคนที่ฉันไปประสานงานด้วย อาจเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างตรงนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะตรงนี้ก็ถ่ายได้นะฮะหรือเรียกว่า เรื่องคู่ครองถ้าเรื่องคู่ครอง คู่ครอง เหมือนกับคู่ครองในชั่วโมงนี้ในเดือนนี้ คู่ครองของฉัน นะฮะเพราะวินาศนี่มันแปลว่าหลบซ่อนก็ได้มันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะฮะ คู่ครองของฉัน ยังไม่พร้อมเปิดตัวอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะคู่ครองของฉันยังต้องปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะช่วงนี้ยังเปิดตัวไม่ได้นะขอแอบแอบไว้ก่อนอีกสักหน่อยนะอีกนิดนึงฉันจะเปิดตัวแล้วนะ อย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับแต่ตอนนี้เหมือนกับไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ยังไม่บอกใครหรอก ขอดูอะไรบางอย่างก่อนอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับในเรื่องคู่ครอง นะครับทีนี้เรามาดูเสากับราหู นะครับเริ่มจากเสาก่อนเพราะเสาไปอยู่ราหูราหูมาอยู่มีนมีนนี่คือลาภะลาภะถึงมาทับลัคมาดูซิพระเสาทำอะไรบ้างกับลัคนาราศีพฤษภนะฮะ พระเสาคือเจ้าเรือนมังกรครับนะฮะมังกรเป็นใคร มังกรเนี่ยคือเจ้าเรือนสุภะครับ สุภะต่างถิ่นแดนไกลสุภะแปลว่าความสำเร็จก็ได้สุภะยังแปลอะไรอีกเยอะแยะไปหมด นะ สุภะ มาอยู่ในราศีกุมราศีกุมของลัคนาราศีพฤษภก็คือเจ้าเรือนอะไรฮะ เจ้าเรือน การงานครับภพที่10กัมมะนี่แหละ กัมมะแปลว่างานที่ฉันทำกัมมะแปลว่าสิ่งที่ฉันต้องทำนั่น นะ สุภะมันแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เฮ้ยมีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาในภพการงานฉันนั่น ก็ไม่ได้เข้ามาเมื่อวันนี้ฮะเข้ามาเป็นปีแล้วแล้วก็อยู่อีกเป็นปีนั่นนั่นนั่นอยู่เป็นปีด้วยกว่าจะย้ายอีกนานนะฮะ ในช่วงนี้ลัคนาราศีพฤษภเรื่องงานคุณเนี่ย นะฮะ มันจะมีหนึ่งพระเสาร์เนี่ยเป็นสุภะใช่ไหมสำเร็จเฮ้ยเกิดความสำเร็จทางการงานฉันอันนี้ก็ได้ หรือสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเฮ้ยมีเรื่องอะไรไกลๆให้ฉันทำก็ได้ นะแต่เหตุเนี้ยมันจะวุ่นวายซะหน่อยนะขอบอกเหมือนกับ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะงานของลัคนาราศีพฤษภวุ่นวายชะมัดญาติเลยฉันดาวเสาร์นี่เจ้าเรือนแห่งความคิดเนี่ยคิดนี่อะไรฮะคิดมากไม่ <laughs> ได้คิดอะไรคิดมากเสาร์เนี่ยคิดมากวิตกกังวลเนี่ยคิดมากเหลือเกินเสาร์เนี่ย นะครับ เฮ้ย ทำไมฉันเครียดเรื่องงานงานฉันวุ่นวายทำไมฉันเครียดอย่างนี้นะ ทำไมฉันต้องคิดมากอย่างนี้นะ เฮ้ยในส่วนดีทำไมฉันต้องวางแผนอย่างรัดกุมเลยนะในช่วงเนี้ย ทำไมฉันต้องวางแผนแบบรัดกุมอย่างมากเลยโอ้โคตรเครียดเลย วางแผนเงี้ยเครียดนะจะบอกให้วางแผนให้รัดกุมเลยนะฮะ มันเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นก็เลยต้องวางแผนให้รัดกุมฉันก็เลยต้องเครียดในส่วนดีฉันมีความสำเร็จจากการทำงานในส่วนดีอาจจะมีต่างถิ่นแดนไกลเข้ามาสัมพันธ์ทางการงานคุณนะและงานคุณก็ไปลาภะอันนี้ถือว่าดีลาภะแปลว่างอกเงยก็ได้ฮะแสดงว่างอกเงยมันก็เหมือนกับดีอ่ะในภพเรือนมันดีอ่ะ นะฮะ ต่างถิ่นแดนไกลทำให้เกิดความสำเร็จและงานฉันก็งอกเงยดีเหมือนกับบางคนขยายสาขาอ้าวก็สำเร็จดีนะ บางคนแบบว่าต้องไปติดต่อทางไกล งานฉันติดต่อทางไกลอาจจะ รับสินค้าเข้ามาขายนานแล้ว ติดต่อทางไกลเอาเข้ามาขายซะเองเลยดีกว่าฉันก็มีลูกค้าอยู่แล้วอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ อันนี้ก็ถ่ายได้แต่จะถ่ายอย่างนี้ซะหมดเลยก็ไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะเราก็ต้องดูบริบทของพระเสาร์และราหูด้วย ใครอ่ะเป็นอะไรอ่ะเป็นทักษะดีๆก็ทายอย่างเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ นะงานฉันกำลังงอกเงยโอ้โหงานฉันกำลังจะขยายได้ดีงามเลยนะ อย่างนี้เป็นต้น นะหรือบางคน ได้ไปประจำสาขาที่ทางไกลงอกเงยนี่ฉันจะไปเป็นใหญ่เป็นโตในสาขาที่ทางไกลอย่างนี้ก็ทายได้ นะฮะอ้าวหากพระเสาร์เป็นกาลีราหูก็เป็นกาลีอย่างเงี้ยสมมติพระเสาร์เป็นกาลีหรือบางคนก็ราหูกาลีสององค์นี้มีหนึ่งในเนี้ยเกิดเป็นกาลกินีขึ้นมา คำทำนายจะพลิกแหละ พลิกยังไง อันนี้ ทายว่าสำเร็จใช่ไหมไม่สำเร็จแล้ว <laughs> นะฮะสุภาพไปว่าความสำเร็จเฮ้ยไม่สำเร็จแล้วเว้ย <laughs> อันนี้ต้องทายแรงๆหน่อยนะฮะโอ้โหพอไม่สำเร็จปวดหัวคิดวางแผนยังไงก็ไม่จบสักทีวุ่นวายชะมัดงานนี้นะฮะจะได้ไม่ได้ขึ้นมาซะอย่างนั้น ทายได้อย่างนั้นครับทายได้อย่างนั้นฮะนะฮะ ตำแหน่งแห่งหนที่จะไปอยู่ทางไกลอ้าว พอมาอยู่ มันได้นี่แหละเหมือนกับตำแหน่งที่อยู่ทางไกลจะได้ไหมมันก็มีเกณฑ์ได้อยู่เพราะมันลาภะ แต่ได้ยังไงฮะได้อย่างเผือกร้อนอ่ะ นะ ย้ายไปอยู่ลาภะเหมือนกับ ต้องไปคุมพื้นที่ตรงนี้นะ เฮ้ยแต่ลาภผลไม่เห็นดีอย่างที่ฉันต้องมาทำเลยแบบงานช้างขนาดนี้แต่ตังเท่าเดิมอย่างเงี้ยหรือเฮ้ย เป็นงานขอแรงซะอีกบ้าจริงเชียวนะไปทำงานแทนที่จะงอกเงยลาภะจะงอกเงย กับเป็นงานขอแรงฉันต้องมาทำงานแบบไม่ได้อะไรเลยเหรอหรือว่า ได้แค่นี้หูไม่เห็นจะคุ้มเลยอันนี้ก็เป็นกาลกินี ไม่คุ้มค่าเลยที่มาทำอย่างนี้ก็ทายได้ครับ นะฮะยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนะแต่ผม คงจะเล่าได้ไม่หมดหรอกครับ จะ <laughs> เล่าได้ไม่หมดเพราะว่าต้องค่อยๆนึกเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้เขียนไว้แล้วก็ไม่ได้ทายมาก่อนนะฮะแล้วก็ คือ ผมอะทุกคลิปอะทายสดหมดนะฮะเห็นดาวก็ว่ากันไปตามดวงดาวนี่แหละผมถนัดอย่างเงี้ยว่ากันไปตามดวงดาวนี่แหละนะฮะ ตรงเนี้ย ขยายสาขา กับอะไรฮะเหมือนกับงานฉันเนี่ยฉันต้องขยายสาขาสมมติว่าเป็นงานส่วนตัวเงี้ยเมื่อกี้เป็นตำแหน่ง เหมือนกับเราทำงานประจำใช่ไหมอันนี้ งานที่ขยายสาขาเป็นเจ้าของธุรกิจเงี้ย เฮ้ย พระราหูพระเสาร์เป็นกาลีเนี่ยหนึ่งในเนี้ยเกิดใครเป็นกาลีขึ้นมาเนี่ย ไองานที่ขยายเนี่ย ระวังจะผิดหวังเรื่องลาภผลนะครับขอบอก นะเหมือนกับขยายไปเนี่ยมันต้องมียอดเพิ่มอ้าวยอดไม่เพิ่มซะอย่างนั้น ผิดคาดแฮะก็ทายได้หากราหูเสียหรือพระเสาร์เสีย นะครับ อย่างนี้เป็นต้นสำหรับลัคนาราศีพฤษภในเดือน มิถุนายนก็ทักทายกันพอสมควรและประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม